โอเควันนี้เราจะมาถ่าย น้ำยานะ coolant หม้อน้ำนะครับ ของ Fortuner นะ ของ Fortuner แล้วก็ถอด กลับข้างล่างออกนะครับตรงนี้นะ สีขาวนี่นะ มือคลายออก แล้วก็รองน้ำไว้มันจะได้ไม่เลอะ ปีหนึ่งนะปีหนึ่ง ปีหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะ ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นี่กำลังถ่ายเข้าออกอยู่ น้องดินกับน้องแดงน้องแดงก็ถ่ายเรียบเรียบร้อยไปแล้ว แล้วน้องนิน บาลอนก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถ่ายทุกปีครับนะ น้ำยา coolant น้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเบรกนะ อันนี้ก็รอ อันนี้คลิปสั้นๆนะครับ โอเค ขอบคุณครับ